สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนักข่าวอินดี้ นัท มีเรีย อั้มอธิชาติ น้ำตาไหล หลังลูกสาวน้องฟ้าโปรดนำพวงมาลัยมากราบ อย่างที่ทุกคนรู้กันถึงแม้ว่านัท มีเรียและอั้มอธิชาติจะไม่มีลูก แต่ทั้งคู่ก็ได้รับน้องฟ้าโปรดมาเป็นลูกสาวบุญธรรมโดยน้องฟ้าโปรดเป็นลูกสาวของญาติคนสนิทที่ทั้งทางด้านนัท มีเรียและอั้มอธิชาตินั้นรักน้องฟ้าโปรดมากๆ ราวกับเป็นลูกสาวแท้ๆเลยก็ว่าได้ ล่าสุดทำเอานัท มีเรียและอั้มอธิชาติน้ำตาไหล เมื่อลูกสาวน้องฟ้าโปรด ลูกสาวบุญธรรมของอั้มอธิชาติและนัท มีเรียนำพวงมาลัยมากราบ คุณพ่อบุญธรรมและคุณแม่บุญธรรม ซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นโมเมนต์ที่อบอุ่นมากๆเลยทีเดียวโดยงานนี้ทางด้านนัท มีเรียยังได้ระบุแคปชั่นเอาไว้ว่า ช่วงเวลาที่มีความสุขที่สุด เรียกได้ว่าเป็นโมเมนต์ที่น่ารักทำเอาแฟนคลับอิ่มเอมใจไปตามๆกันเลยทีเดียวค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ T News อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe และถ้าหากใครมีความคิดเห็นอย่างไร สามารถคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ